เฮ้ยโยฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE กันอีกแล้วนะครับผมอยู่ผมมอมแมมเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ใน Friday Night Funkin' versus Kapi Mod นั่นเองครับผมก็ mod นี้นะฮะได้รับการอัปเดตมาเมื่อไม่นานมานี้เนาะแล้วก็มีคนขอให้ผมเล่นมาด้วยเพราะฉะนั้นเราไปเริ่มกันเลยครับผม เรามาดูกันนะฮะ ในที่สุดเขาก็ใช้เขต Engine นะฮะ อ๋อฮะ อ่าโอเค น่าจะได้ละ เรามาดูกันเลยนะฮะ เพลงมีเปลี่ยนมาเป็นสี่เพลงนะครับผมสองเพลงแรกจะเป็นสองเพลงเดิมเนาะก็คือ Walkie กับ Beethoven และเพลงที่เพิ่มเข้ามาเป็น Hairball กับ Neil เนี่ย เนี่ยเออช่างมันเถอะโอเค let's go คิดถึง mod นี้ยังเลยไม่ได้เล่น mod นี้นานแล้วเนี่ย เย้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ พาสาวใหม่ออกมาเดทเหรอ เออแล้วไงอ่ะ เธอดูไม่ค่อยเหมาะกับนายเลยว่ะพวก เธอดูเหมาะกับฉันมากกว่า งั้นก็แสดงฉันเห็นสิว่านายทำอะไรได้ เอาจริงดิ girlfriend เออเอาจริงดิ เช็คปุ่มโอเคปุ่มทำงานปกติโอเค มาฮะ อ๋ออ๋อ yeah เร็ว let's go อ๋อ ผมชอบเพลงนี้มากเลยนะเนี่ย อ๋อ yeah คิดถึงเพลงนี้โคตรเลย ท่อนนี้โคตรชอบเลย อ๋อ โอเค โอเคยังได้อยู่ เย้อ๋อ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  mod นี้นะฮะผมเคยเล่นไปนานแล้วนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากจะไปดู อ่าความรู้สึกแรกตอนเล่น mod นี้นะฮะก็สามารถ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้เลยมันเก่ามากเลยนะ มันแบบเก่าจริงๆอ่ะเออ ไปลองไปเลื่อนหาเอาดูฮะ น่าจะ part แบบประมาณ ยี่สิบกว่าๆมั้งกะปิสิบกว่าๆยี่สิบกว่าๆนั่นแหละเพราะ mod นี้มันออกมานานแล้วอะ ช่วงที่ผมยังทำ YouTube ใหม่ๆอะ ผมจำไม่ได้ว่า part ที่เท่าไหร่แต่ว่าโอเค ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากครับเพลงแรก ในเรื่องก็ยังไม่เปลี่ยนเท่าไหร่เนาะแค่เพิ่มโอ้ดูด้านหลังสิมี Skip กับปั๊มมาด้วย ไม่เลวเลยเนี่ยสำหรับแมวน่ะ เห็นไหมฉันบอกแกแล้ว บี เอฟ นั่นมันนั่นมันไม่ได้หมายความว่าอะไรเลยพวก เออช่างมันเถอะ เราไปเพลงต่อไปกันเถอะ อย่าหวังว่าฉันจะจะอย่าอย่าหวังว่าฉันจะอ่อนให้นายนะ เออช่างมันเถอะมึงอะ มาเถอะ
Three, two, one, go!
เก่งแค่ไหนกันเชียววะ เอ้ย Skip and Pump มานั่งเล่น arcade อยู่ด้านหลังด้วยเท่ดี เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบที่สุดใน mod KAPI เลยนะ คือ mod เนี้ยเขาทำเพลงได้ดีมากอะสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับ mod KAPI คือเพลงเลยอะ ตึ๊ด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  เพลงนี้นะฮะเป็นเพลง Beethoven Virus เนาะของ Beethoven นะฮะ ก็ ลองไปฟังเพลงตัวจริงกันนะผมเป็นผมชอบเพลงจริงๆตอนแรกอยู่แล้วอะที่ไม่ได้เอามาทำใน Friday Night Funkin' อะ เออ แต่ว่าเขาเอามาทำใหม่ถือว่าใช้ได้เลยฮะ ไม่ใช่ใช้ได้เลยดีเลยล่ะ โอ้ What the fuck ทำไมจู่ๆมันพลาดวะ ผมไม่ชิน scroll speed เฉยๆละ โอเค let's go scroll speed มันยังช้าเลย What the fuck อะไรวะ โอเค โอเคยังใช้ได้ฮะยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่เออผมไปพลาดเยอะตรงท่อน อ่าไอ้นั่นอะนั่นแหละมันมันคือผมไม่ชินกับ scroll speed เนาะวะโอ้พวกนายนี่ เฮ้ยเพื่อนแมวน่ะฉันชนะแกแบบเห็นเห็นเลยอ่ะ เออนี่นายล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย เออ โอเคฉันจะโชว์ให้นายเห็นแล้วกัน อันนี้เพลงใหม่นะฮะ Hairball เรามาลองฟังกันเลยฮะ โอ้ อ้อ เฮ้ย แต่ก่อนนั้นกะปิทำอะไรอะ แฮกเครื่องเหรอกระทืบเครื่องให้แบบ ทำอะไรหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้เหมือนเขาเตะกระทืบเครื่องไปนิดหน่อยเนาะ อ๋อฮะเย่ โอ้โกรธนะฮะ เออ ที่เพลงดีอยู่นั่นน่ะ สโก speed มันเร็วไปไอ้ช้าไปไม่เร็วไปช้าไป ดี เออ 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 ดีเพลงนี้เนี่ย เออ ตื้อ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  โอเค เฮ้ยผมโคตรชอบเลยอะ เออ จีด โอเค เฮ้ยท่อนนี้ผมชอบแฮะ โอ้ โอ้โอเค แต่โก speed มันช้าไปอะถ้ามันเร็วกว่านี้ผมอ่านออกอะนะ โอเค เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เจ้าอ๋อ อ๋อ เย่ พี่ผมโคตรชอบเลยอะ เอ้ยโอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ผมชอบผมชอบชอบเพลงนี้มากผมชอบเพลงนี้มาก แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันแปลกๆว่าเพลงสามแล้ว go speed อย่างช้าขนาดเนี้ยผมรู้สึกว่ามันต้องเร่งความเร็วกว่านี้หน่อยนะมันช้าไป โอ้คนมาดูเพียบเลยฮะ เออเครื่องเต้นฉันดูเหมือนว่าจะพังแล้วนะเนี่ย ไม่ไม่มันแบบว่าเหมือนเริ่มเริ่มจะรวนละ ฉันคิดว่าฉันควรพักมันสักหน่อยแล้วกันนะ นี่มันโคตรสนุกเลยอะ คนเริ่มมากันแล้ว แล้วก็อาร์เคดกำลังจะปิดในเร็วๆนี้แล้วด้วย อีกสักเพลงนึงเป็นไงล่ะครับปิกะปิ อ่ะโอเค หวังว่ารอบนี้ฉันจะทำให้เธอประทับใจได้นะ เรามาจบเรื่องนี้กัน ลอยไม่ ไม่ออมมือนะ โอเคมาฮะ let's go เออ let's go speed อย่างงี้สิ เออจัดมาครับบิ เฮ้ย มีเหนียวด้วย โอเค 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 โอเคจัดไปฮะ โอเคสโก speed ขนาดนี้ที่ผมต้องการ โอเค จัดมา เออฮะเฮ้ยเพลงใช้ได้เนี่ย เฮ้ยครับปีลุงมาเหนียวด้วยเมื่อกี้ อ๋อฮะ โอเค โอ้บันไดยาวจัดมาฮะ โอเค โอเค โอ้ ผมก็ชอบเลยอะ อ่าฮะตื้อตื้อ โอเค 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 เยี่ย จะไปครับพี่ เฮ้ย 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 โอ้ โคตรเจ๋งเลยเมื่อกี้ โอเค โอเค เออฮะ จัดไปฮะ อ๋อเย่ โอเค ดื้อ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  อ่า โอ้ โอเค เอ้ยศูนย์ miss ว่ารอบแรกเฮ้อ โอ้ shit ศูนย์ miss ว่ารอบแรกว่ะคุณเพลงที่ยากที่สุดว่ะ สุดยอดนะสุดยอด mod นี้สุดยอดเลยผมชอบมาก ผมชอบมากเพลง เจ เอ็น ดับเบิลยู ก็เหมือนเดิมเนาะ โอเค โอเค ใช้ได้ฮะเจ๋งผมชอบโคตร ผมเอา hairball จบแล้วกันเนาะผมชอบผมชอบ beat hairball มาก ก็นะฮะ อ้าว เกม เกมดับไปแล้วอ้าว shit เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่เพลงไว้ให้แล้วกันเนาะโอเคนะครับผมก็ อ่านี่คือจะเป็นจุดจบของคลิปแล้วเนาะก็เดี๋ยวผมจะ พูดสรุป mod สักนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวปิดคลิปแล้วนะฮะก็ mod นี้นะครับผมเป็น mod ที่ดีมากๆเลยเนาะก็คืออัปเดตใหม่มาทำให้ผมไม่ผิดหวังจริงๆเพลงดีเหมือนเดิมเนื้อเรื่องโอเคมันมีพอจะมีเนื้อเรื่องปูมากขึ้นมีอะไรอย่างนี้อย่างนี้โอเคใช้ได้มี ฉากจบด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือเครื่องระเบิดนั่นแหละเออนั่นแหละนะฮะใช้ได้ฮะใช้ได้แล้วก็ตัวดีไซน์ character ก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วในคลิปแรกๆเนาะว่าโอเคใช้ได้นะฮะผมไม่มีปัญหาอะไรผมชอบตรงที่ว่ามันแบบว่าพอผ่านไปปุ๊บมันก็เริ่มมีอะไรมาใน arcade เงี้ยมันไม่ได้ดูเป็น arcade โล่งๆอ่ะแบบก็เริ่มมีคนมาเงี้ยแล้วพอสักพักนึงเพลงสองเพลงสามเงี้ยเอ้ยเพลงสามเพลงสี่เงี้ยคนก็เริ่มมามุงดูอ่ะ ชอบมากแล้วโดยตัวเพลงนี่คือสุดยอดครับ mod นี้คือ ผมให้สุดยอดเลย แบบว่าประมาณเก้าเต็ม เก้าเต็มสิบเลยล่ะเพลงทำออกมาได้ดีมากผมประทับใจจริงๆนะฮะก็นะฮะนั่นคือทั้งหมดที่ผมจะพูดแล้วเนาะโอเคครับผมก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมจริงๆที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนู่นนี่นั่นต่อไปนะครับผมก็มีเกมอะไรอยากให้ผมเล่นคอมเมนต์มามีอะไรอยากให้ผมทำก็คอมเมนต์มานะครับผมเราจะเล่นไปด้วยกันเนาะโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ